คือที่เราเรียกว่า อย่างว่ากระแสของตัณหา จะเป็นกามตัณหาก็ดีเป็นภวตัณหาก็ดีเป็นวิภวตัณหาก็ดี มันเป็นการเคลื่อนไหวของจิตคือมันอยาก ในการสนองอารมณ์อยากในการอยากมีอยากเป็นอยากว่าอยากรู้เรื่องในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็น เกี่ยวกับโลกภายนอกหรือบุคคลภายนอกหรือกำลัง เกิดความ หรืออยากแสดงออกถึงความ เห็นของตัวเองมันก็เป็นภวตัณหาอยากมีอยากเป็น อยากให้คนอื่นดูว่าเราเป็นในลักษณะไหนหรือเรา ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างโน้นก็ต้องพูดบ่นอยู่เรื่อยแล้วมันก็เป็นการแต่มันเกิดออกจากการเคลื่อนไหวของจิตใจที่ ถูกผลักดันด้วย ตัณหาในรูปแบบต่างๆ พระพุทธเจ้า บอกชัดเจนว่านี่คือเหตุ ที่จะเกิดความทุกข์ ในที่เราได้มา ปฏิบัติกัน เข้ามาปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ ในเรื่องของทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ เพื่อลิ้มรสของการดับทุกข์ ไม่ใช่เพื่อหมกมุ่นอยู่ในความทุกข์เลยแต่เพื่อลิ้มรสของการดับทุกข์แล้วก็ได้เกิดความชำนิชำนาญในการ หนทางที่ช่วย ให้เกิดการดับทุกข์ให้ได้